นี่ลดได้เต็ม 80 บาทเลยครับ
ค่ะ ค่าเข้านะคะท่านละ 40 บาทค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะพามาเที่ยวที่รังนกแลนด์นะคะ อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่าเข้าคนละ 40 บาท เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ มากันเลย
ขึ้นได้เปล่า เออได้เว้ยได้เว้ย
เดี๋ยว
พอ
มา ซ้อนพี่นี่มา
ได้นี่
เท่ทุกอย่างเลยอ่ะ คือหนูชอบมากเลยบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบ ไม่อึดอัดเลยมาอยู่
จ้างร้อยเล่นล้านอีกแล้ว โอ้ นี่คือรังนกแลน
วิวสวยมากเลยค่ะ ชอบชอบ
ยอด บรรยากาศสุดยอดเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอะไรเนี่ย อะไร
เรือดำน้ำปะ
เรือดำน้ำของใคร
ประยุทธ์
ประยุทธ์ กลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อน จะกลัวอะไรเนี่ยแม่ ป๋าเขาใจดีมาไหนไหนก็ซื้อมาแล้วไปขี่กันเลยดีกว่า
เอาดิ
ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เรียบร้อยครับผมไหนๆก็ซื้อมาแล้วนี่เล่นซะเลย นี่ไงที่หากันทุกคนหากันนะครับ ว่าซื้อมายังซื้อมายังซื้อมาแล้วนะมาดูได้เลย อยู่ที่รังนกแลนด์
ไปแล้ว
ผมมาหาเจอแล้ว
โอ้ ร้อน
<laughs> คุณรู้สึกยังไงกับการได้ขึ้นเรือดำน้ำครั้งแรกครับ
โอ้โห
ยังไงโอ้โหหันหน้ามาอย่าหันหน้าหนีเหมือนกลัวอะไรเลย <laughs> ไหนๆก็เล่นแล้วก็เล่นให้จบไปเลย
โอเค
โอเคใช่ไหม
ร้อนโอเค
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
เอาอีกสักลำไหม
เฮ้อ
<laughs> ไปอีกแล้ว จ้างร้อยเล่นล้านหนึ่งแล้ว
หอมพอดีค่ะทุกคน
เห็นผอมจริงเหอะ
แต่ก็ไม่
กินข้าววันละ3 ชามใหญ่ จะผอมได้ไงวะ
เฮ้ยสวยมากเลยอะ น้องน่ารักอ่ะดูดิ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคิดกะแอ๋ม Channel ให้หน่อยนะครับผมคิดกะแอ๋ม Channel กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ